สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับ คลิปนี้จะเป็นการเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ 9 สามัญ ปี 64 นะครับ ข้อที่ 6 นะฮะ9วิชาสามัญ1นะครับ ก็เป็นเรื่องของอสมการของฟังก์ชัน exponential นะครับ อันนี้อยากให้น้องๆเนี่ยพยายามดูให้เข้าใจนะครับทำให้ได้เพราะว่าถ้าเรียนในโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะสอนหัวข้อนี้ไม่ค่อยทัน คือสอน expo log มาทั้งบทแล้ว แต่พอตอนใกล้ๆจะจบเนี่ยเป็นเรื่องอสมการเนี่ยเราจะได้เรียนแค่แวบๆนิดเดียวเอง แต่ว่าข้อสอบเนี่ยมีออกอยู่สม่ำเสมอ เพราะน้องๆพยายามทำข้อนี้ให้ได้นะ มาดูโจทย์กันนะครับ ข้อ 6 เขาบอกว่าเซตคำตอบของอสมการนี้เป็นสับเซตของเซตใดนะครับ choice 1 2 3 4 5เนี่ยเป็นเซตหมดเลยนะครับ แล้วก็ คำตอบที่เราจะได้เนี่ยเวลาเขาถามอย่างนี้นะเขาถามว่าเป็นสับเซตของเซตใด นั่นแปลว่าสิ่งที่เราคำนวณได้เนี่ยมันจะยังไม่ตรง choice แต่มันจะซ่อนอยู่ใน choice ใด choice หนึ่งนะครับคำว่าเป็นสับเซตคือมันอยู่ในนั้นโอเคนะงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆ แก้อสมการตัวนี้ก่อน ความรู้ที่ต้องใช้ข้อนี้ก็คือความรู้เกี่ยวกับการแก้อสมการ อันที่1นะ ความรู้อันที่ 2 ก็คือการเปรียบเทียบฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด โอเคนะฮะ เดี๋ยวครูก๊อบทบทวนเรื่องฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ทบทวนนิดหนึ่งนะจำเป็นต้องรู้นะฮะ เดี๋ยวตอนจบเนี่ยเราจะต้องใช้ความรู้ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ก็เขาบอกว่างี้เวลาเราเปรียบเทียบฟังก์ชัน exponential เนี่ย ฟังก์ชัน exponential มันจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a กำลัง x ใช่ไหมโดยที่ a เนี่ยต้องมากกว่า 0 และ ข้อห้ามสำคัญคือ a ต้องไม่เป็น 1 จำไว้นะ อันนี้คือนิยามของฟังก์ชัน exponential ทีนี้มันมีกรณีอยู่ว่าตัว a เนี่ยนะครับ ตัว a เนี่ยมันจะมีค่ามากกว่า 0 แต่ ไม่ใช่ 1 นะครับ มากกว่า 0 แต่ไม่ใช่ 1 มันก็เลยแบ่งเป็น 2 โซนนะครับ สมมุติตรงนี้เส้นจำนวนเป็นเลข 0 ตรงนี้เป็นเลข 1 ตัว a มันก็เลยอยู่ใน 2 โซน โซนแรกก็คือโซนที่ a มากกว่า 1 โซนที่ 2 ก็คือ a น้อยกว่า 1 แต่มากกว่า 0 ทันไหม นึกภาพออกนะฮะ เวลาโจทย์อยู่ในโซนที่ อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 เนี่ย เราจะเรียกว่า a กำลัง x เนี่ยเป็นฟังก์ชันลด เอาละนะ เดี๋ยวมันจะมีบทบาทตอนหลัง ส่วน a ที่มากกว่า 1 เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะครับ ตรงนี้ถ้าใครอยากดูเฉลยกด skip ข้ามไปดูนะฮะ เลยทบทวนไป แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวครูก๊อบปูพื้นฐานตรงนี้ก่อนนะ ฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดนะมันจะมีผลยังไงบ้างอ่ะสมมติครูก๊อบยกตัวอย่างนะครับ อย่าเพิ่งตัวอย่าง <laughs> ใจเย็นๆมันจะมีหลักการนะครับมันจะมีหลักการอยู่ว่า กรณีที่1นะกรณีที่1กรณีที่ a มากกว่า1มากกว่า1นะไม่ใช่มากกว่า0กรณีที่ a มากกว่า1หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นฟังก์ชัน เพิ่ม ดูนะครับและเกิดการเปรียบเทียบ เกิดการเปรียบเทียบยังไงถ้า นะฮะถ้า a เนี่ยยกกำลังสามเหลี่ยมแล้วมีค่ามากกว่า a ยกกำลังสี่เหลี่ยม ดูเนี้ยดูดีๆนะฮะ กรณีของ a มากกว่า1นะฮะ ถ้าก้อนที่1มากกว่าก้อนที่2แล้วแปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถที่จะเปรียบเทียบตัวชี้กำลังข้างบนว่า สามเหลี่ยมก็ต้องมากกว่าสี่เหลี่ยมด้วย นะครับคือไอ้เจ้าเครื่องหมายอสมการตรงนี้มันจะเหมือนกัน มันจะมีความเหมือนเดิมก็คือ a กำลังสามเหลี่ยมมากกว่า a กำลังสี่เหลี่ยม ก็แปลว่าสามเหลี่ยมต้องมากกว่าสี่เหลี่ยม เข้าใจไหมอ่ะครูก๊อบยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆหน่อยเช่น สมมติว่า2กำลัง4เนี่ยมากกว่า2กำลัง3ใช่ไหมฮะ อันนี้ครูก๊อบยกตัวอย่างที่ a เกิน1ไงก็เลยใช้2 2กำลัง4มากกว่า2กำลัง3แล้วแปลว่าอะไรแปลว่า4มากกว่า3ถูกไหม เนี่ยเขาเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่มจำไว้นะ ดังนั้น จุดเด่นของฟังก์ชันเพิ่มก็คือว่าถ้าเราเปรียบเทียบนะฮะโดยดูฐานและฐานนี่เกิน1นะครับเราสามารถเอาข้างบนมาเปรียบเทียบกันได้เลยด้วยเครื่องหมายอสมการเดิมนะครับ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติ2กำลัง x เนี่ยมากกว่า2กำลัง5ก็แปลว่าอะไรฮะ ถ้ามันเป็นจริงก็แปลว่า x ก็ต้องมากกว่า5ถูกไหม เราก็เอาข้างบนมาเทียบกันได้เลยอันนี้คือลักษณะของฟังก์ชันเพิ่มพูดง่ายๆก็คือเขาจะใช้เครื่องหมายอสมการตัวเดิมดังนั้นถ้าครูก๊อบเขียนอันอื่นๆด้วยเช่น a กำลังสามเหลี่ยมมากกว่า a กำลังสี่เหลี่ยมสิ่งที่ได้คือสามเหลี่ยมมากกว่าเท่ากับนะครับเครื่องหมายอสมการยกมาเลย เขียนให้ครบเลยครับมี4อัน ถ้า a กำลังสามเหลี่ยมน้อยกว่า a กำลังสี่เหลี่ยม เราก็จะได้สามเหลี่ยมน้อยกว่าสี่เหลี่ยมด้วย นะครับและสุดท้าย ถ้า a กำลังสามเหลี่ยมน้อยกว่าหรือเท่ากับ a กำลังสี่เหลี่ยมก็แปลว่าสามเหลี่ยมก็น้อยกว่าเท่ากับเหมือนกัน นะฮะคือกำลังจะบอกว่าฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยคือยกมาแล้วก็ไม่ต้องกลับเครื่องหมายโอเคไหม อ่ะตอนนี้ในทำนองเดียวกันนะครับในทำนองเดียวกัน ถ้าสมมุติว่า มันเป็นฟังก์ชันลด นะครับถ้ามันเป็นฟังก์ชันลด เนี่ยนะ ขอยกอันนี้มา มันไม่ได้อะ <laughs> เขียนใหม่แล้วกันนะครับกรณีที่2มาฮะดูตรงนี้นะ กรณีที่2นะครับถ้า a เนี่ยน้อยกว่า1แต่มากกว่า0นะครับเราจะเรียกส่วนนี้ว่าเป็นฟังก์ชันลด ฟังก์ชันลดเพราะอะไรฮะเพราะว่า ฐานเนี่ยมันจะไม่ถึง1แล้วมันจะทำให้ x เพิ่ม y ลด นะ เราจะเปรียบเทียบอย่างนี้ดูนะ เหมือนกันเลยเขียนเหมือนกันเลยถ้า a กำลังสามเหลี่ยมเนี่ยมากกว่า a กำลังสี่เหลี่ยมแล้วเราเอาเลขชี้กำลังมาเปรียบเทียบกันน้องๆจะต้องกลับเครื่องหมายเป็นตรงกันข้ามเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า a กำลังสามเหลี่ยมมากกว่าเท่ากับ a กำลังสี่เหลี่ยมแล้ว สามเหลี่ยมก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับสี่เหลี่ยมกลับด้านเลยนะไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ใช่นิเสธนะฮะ คือพลิกกลับด้านเลยนะ ต่อมา ถ้า a กำลังสามเหลี่ยมเนี่ยน้อยกว่า a กำลังสี่เหลี่ยมให้น้องๆกลับด้านเป็นมากกว่าสุดท้าย ถ้า a กำลังสามเหลี่ยมน้อยกว่าเท่ากับ a กำลังสี่เหลี่ยมก็กลับด้านเป็นมากกว่าเท่ากับนะฮะนี่คือวิธีการถอดเขาเรียกว่าการถอดการเปรียบเทียบ ถอดการเปรียบเทียบอสมการ exponential นะครับมันมี ลูกเล่นซ่อนอยู่ในข้อนี้ซึ่งข้อนี้ปีนี้ไม่ยากแต่ใครจะไปรู้ว่าปีหน้าเขาอาจจะออกเป็นลักษณะของฟังก์ชันลดก็ได้เพราะฉะนั้นครูก็ปูไว้ให้ก่อนนะครับว่าถ้าเพิ่มเทียบอย่างนี้ถ้าลดเทียบอย่างนี้ส่วนความรู้อื่นๆที่เหลือก็คือเกี่ยวกับการแก้อสมการซึ่งเป็นเบสิกพื้นฐานที่น้องต้องทำได้มาก่อนโอเค ต่อไปนี้จะเริ่มทำโจทย์แล้วนะครับ ข้อที่6นะครับอ่ะพร้อมแล้วมาดูกัน จากโจทย์นะ เขาให้อสมการมานะครับเดี๋ยวครูก๊อบลอกลงมาก่อนนะครับก็คือ4กำลัง x บวก69นะฮะ4ยกกำลัง x และบวก69หารด้วย1บวก2ยกกำลัง x บวก2ใช่ไหมกูเขียนผิดแวะไปดูแป๊บหนึ่งโอเคน้อยกว่าหรือเท่ากับ5นะฮะโจทย์ให้มาอย่างนี้นะ เอาละครับ นี้เริ่มต้นตรงนี้นะฮะแก้อสมการเริ่มตรงนี้ก็คือว่า เราจะทำยังไงดีเราพิจารณาส่วนนะพิจารณาส่วนตรงนี้น้องๆจะเห็นว่าส่วนตรงนี้ทางก้อนเนี่ยนะ1ก็เป็นบวก2ยกกำลัง x บวก2ไม่มีทางเป็นลบ ใช่ไหม2ยกกำลังยังไงก็ไม่มีทางติดลบ เพราะว่าฐานมันเป็นบวกยกกำลังยังไงก็ไม่ติดลบน้องๆลองไปนึกตัวเลขดูเยอะๆก็ได้2ยกกำลัง1 2ยกกำลัง2ยกกำลังลบ1ก็ได้ยกกำลังลบ2ยังไงก็ไม่ติดลบเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือน้องๆจะต้องรู้ก่อนว่าก้อนเนี้ยทั้งก้อนเลยนะ มันเป็นบวก แน่ๆนะครับมันเป็นบวกแน่ๆเป็นบวกตลอดกาลเป็นบวกตลอดไป โอเคไหมฮะ พอเรารู้ว่ามันเป็นบวกแน่ๆนะครับการคูณตลอดเนี่ยก็ทำได้สบายๆ นั่นก็คือครูก๊อบก็เอาก้อนนี้นะ เอาไอ้เจ้า1บวก2กำลัง x บวก2เนี่ยคูณทางซ้าย แล้วก็คูณทางขวาด้วยนะครับ1บวก2กำลัง x บวก2ทำได้เลยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าก้อนนี้เป็นบวก ใช่ไหมเรารู้ว่ามันเป็นบวกเราก็คูณตลอดได้เลย แล้วโดยไม่ต้องกลับเครื่องหมายด้วยนะแต่ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นลบ เราก็คูณตลอดและกลับเครื่องหมาย และถ้าเราไม่รู้ เราก็อย่าคูณตลอดครับไปหาวิธีอื่น โอเคไหมอันนี้เรารู้ไงฮะ พอคูณตลอดเสร็จปั๊บ ทางซ้ายมันก็เลยทำไมกันได้ตัดกันได้เห็นไหม ก็จะเหลือแค่4กำลัง x บวก69น้อยกว่าหรือเท่ากับ5คูณอยู่กับ1บวก2กำลัง x บวก2แยกได้ไหมใช้พื้นฐานเลขยกกำลัง ถ้าเลขชี้กำลังบวกกันอยู่ผ่าลงไปครับ ผ่าลงไปมันจะกลายเป็น2กำลัง x ตัวหนึ่ง คูณอยู่กับ2กำลัง2ตัวหนึ่ง เข้าใจไหมลองคูณกลับก็ได้2กำลัง x คูณ2กำลัง2ก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันถูกปะ อันนี้พยายามจะอธิบายละเอียดนิดนึงนะครับน้องๆก็ลองฟังดูถ้าเบื่อก็สกิปข้ามเร็วๆก็ได้นะครับ เอาละครับเสร็จแล้วครูก๊อบก็คิดเลขต่อ2กำลัง2ได้4เนาะตัวเนี้ย ได้4เอา5เข้ามาครับ5 1 5 5คูณ4เป็น20 20คูณกับ2กำลัง x ถูกไหม โอเคนะฮะมันติดกันอยู่ไม่เป็นไร มาดูทางฝั่งซ้ายเลข4เนี่ยเขาคือ2กำลัง2แล้ว x อยู่ข้างนอก แล้วบวก69นะฮะอันนี้เราต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังจัดรูปนิดนึงเช่น เลขชี้กำลังที่ซ้อนกันสามารถสลับที่ได้โดยเอา x ไว้ข้างใน เอา2ไว้ข้างนอก ถูกไหมฮะ ส่วนทางขวาก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับนั่งนั่งนอนลอกลงมาครับ เห็นไหม พอจัดรูปมาถึงตรงนี้น้องๆก็จะเห็นว่ามันมีความเหมือนนิดๆนะครับตรงที่มันมีพจน์ที่เป็น2กำลัง x กับ2กำลัง x ฉะนั้น ถ้าครูก๊อบใช้ตัวแปรซ้อนลงไปโดยกำหนดให้2กำลัง x เป็นตัว a แล้วเราเขียนใหม่ให้มันดูง่ายๆครับ อย่าทำอะไรให้มันยากขึ้นนะคือโจทย์มันยากอยู่แล้วเราอย่าไปทำให้มันยากขึ้น เปลี่ยนก้อนยุ่งๆให้เป็น a ก้อนแรกก็จะได้ a กำลัง 2ส่วนเลข69คงเอาไว้ ทางขวาคือ5บวกกับ20คูณ a มองออกไหม ว่ามันเป็นสมการกำลัง2ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะ ครูก๊อบก็มาทำต่ออันนี้นะครับทางฝั่งขวานะฮะโดยการ เก็บ a กำลังสองเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปย้าย 20a เนี่ยมาไว้ฝั่งซ้ายก็คือมาลบ นะฮะ 20a แล้วก็ย้าย 5 มาลบกับ 69เขียนนะตรงนี้มีบวก 69 อยู่ใช่ไหมย้าย 5 มาเป็นลบตอนนี้ย้ายมาหมดแล้ว ย้ายมาหมดแล้วข้างนี้ก็เหลือ0ไงใช่ไหมฮะ เหลือแค่นี้ ทันไหม a กำลังสองก็ลอกลงมานะครับแล้วก็ลบ 20a 69 ลบ 5 ก็จะเหลือ 64 ใช่ไหมครับโอเคนะฮะทีนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยคือการแก้อสมการนะอสมการที่เราเคยเรียนตอนม.4 นะครับหรือม.2 ม.3 นะโดยการแยกตัวประกอบ ทันไหมแยกตัวประกอบ ก็คือ a กำลังสองก็แยกเป็น a คูณ a แล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นบวก 64 ใช่ไหมหลายคนเห็นแล้วครูก๊อบเพิ่งเห็น 69 ลบ 5 หรือ 64 ตรงนี้เวลาแยกตัวประกอบน้องๆต้องหาว่าเลขอะไรที่คูณกันแล้วได้ 64 แล้วก็รวมกันแล้วได้ 20นึกออกไหม สูตรคูณแม่อะไรดี สูตรคูณแม่ 16 เคยท่องไหม นะฮะ16 คูณกับ 4 มันจะได้ 64 ไปลองทดในกระดาษดูนะ แต่ว่าเนื่องจากข้างหลังมันเป็นบวกนะแสดงว่า 2 วงเล็บนี้ต้องเครื่องหมายเหมือนกันก็คือลบกับลบเพื่ออะไร เพื่ออะไรเพื่อให้ลบ4กับลบ6เนี่ยรวมกันแล้วได้ลบ20ไง ใช่ไหมครับก็เลยต้องใส่ลบกับลบสังเกตดูว่าลบ4คูณลบ16ได้ลบได้บวก64แต่ถ้ารวมกันจะได้ลบ20แล้วเราก็ทดสอบโดยการคูณใกล้คูณไกลใช่ไหมอันนี้ครูก๊อบไม่พูดนะ เดี๋ยวยุ่งไปกันใหญ่ ทีนี้ การแก้อสมการเนาะเวลามาถึงจุดนี้เนี่ยน้องๆก็ต้องมั่นใจในการลากเส้นจำนวน นะครับลากไปเถอะถึงแม้มันจะไม่ตรงเพราะครูก๊อบก็ลากไม่ตรง เราก็เอา a ที่ทำให้วงเล็บแต่ละวงเล็บ เป็น0นะเอามาใส่บนเส้นจำนวนเช่น วงเล็บแรก a เป็น4ใช่ไหม a เป็น4ครูก๊อบก็เอา4มาใส่ก่อน วงเล็บที่2 a เป็น16 16ต้องเยอะกว่า4ก็ไปอยู่ทางนู้นทางขวา นะครับ แล้วก็ใส่บวก ลบบวกนะครับเมื่อกี้เพิ่งตอบคำถามน้องคนหนึ่งไปว่าทำยังไงถึงจะเป็นบวกลบบวกนะครับก็ อันนี้ไปดูเรื่องของการแก้อสมการนะครับทบทวนเอานะ อ่ะต่อมาสิ่งที่โจทย์ต้องการคือน้อยกว่าเท่ากับ0คือติดลบใช่ไหมครับก็คือ ตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้นี่คือโซนที่เป็นลบนะฮะโซนที่เป็นลบ ก็ระบายด้วยเพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับด้วย ฉะนั้น ตัว a เนี่ยนะครับมันก็จะต้อง อยู่ระหว่าง4ถึง16นะฮะ a นะไม่ใช่ x นะใจเย็นๆยังไม่ตอบยังไม่ตอบใครเหลือบดูช้อยยังไม่ตอบนะฮะใจเย็นๆ a เนี่ยอยู่ระหว่าง4ถึง16กลับมาเร็ว4ถึง16แปลว่าอะไร แปลว่า a ของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับ4ใช่ไหม a ของเราเนาะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ4แต่ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ16นะครับอันนี้เขาเรียกว่าสมการต่อเนื่องน้องๆบางคนเนี่ยไม่ชิน ถ้าเจอลักษณะนี้ให้เราแบ่งเป็น2ตอน ตอนที่1ก็คือ a กับ4นะครับให้น้องๆแยกมาเขียนตรงนี้เป็น4น้อยกว่าหรือเท่ากับ a นะครับตอนที่2คือ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ16นะครับ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ16ให้น้องๆแยกมาเขียนตรงนี้ แล้วก็เชื่อมด้วยตัวเชื่อมนะตัวเชื่อม2อสมการนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันนั่นคือเชื่อมด้วย intersect นะฮะในภาษาเซตเนาะเราเรียก intersect ทำไมถึงเป็น intersect intersect คือคำว่าและ หมายความว่า a ต้องมากกว่าเท่ากับ4และในขณะเดียวกัน a ก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับ16ด้วยมันต้องเกิดขึ้น2เหตุการณ์พร้อมกันเราจึงใช้ a ที่ intersect นะฮะ ถ้าเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เราจะใช้ union แต่กรณีนี้มันเป็น intersect ทีนี้มันยังไม่จบ เหลืออีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงน้องๆจำได้ไหมตัว a ครูก๊อบสมมุติมาจากอะไร ตัว a เนี่ยครูก๊อบสมมุติมาจากว่าให้2กำลัง x เป็น a ฉะนั้นเปลี่ยนกลับก็คือ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ2กำลัง x และนะครับ2กำลัง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ16ตรงนี้นะที่จะเป็นการเปรียบเทียบ exponential นะครับ เราจะทำฐานให้เหมือนกันนั่นก็คือ4เนี่ยเป็น2ยกกำลัง2นะแล้วก็16เนี่ยก็จะเป็น2ยกกำลัง4เห็นอันนี้ไหมเนี่ยคือการเปรียบเทียบ exponential ที่ครูก๊อบบอก ว่ากรณีนี้เราจะเห็นว่า2เนี่ยเกิน1เกิน1ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มเป็นฟังก์ชันเพิ่มใช้เครื่องหมายเดิมแล้วยกเลขชี้กำลังมาเทียบกัน เห็นไหมเราต้องแม่นเรื่องฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด และในขณะเดียวกัน ฝั่งขวานี่ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มเหมือนกันแหละนะครับ เราก็เห็นว่าฐานเหมือนกัน เราก็ใช้เครื่องหมายเหมือนเดิมด้วย แล้วก็เอา x มา x ต้องน้อยกว่า 4 2 อันเนี้ยถ้าเขียนกลับไปเป็นอสมการต่อเนื่องเหมือนเดิม ก็คือใช้ x แค่ตัวเดียวว่า x ตัวนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 2 แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 ถูกไหมค่า x ที่จะได้ต้องอยู่ระหว่าง 2 ถึง 4 เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตอบเนี่ยตัว x ของเราเนี่ยจะต้องเป็นช่วงปิด ช่วงปิดเริ่มตั้งแต่ 2 ไปถึง 4 นะครับ แล้วก็จบเราอะหามาได้เท่านี้ แต่ที่ครูก๊อบบอกตอนแรกก็คือ สิ่งที่หามาได้มันจะซ่อนอยู่ใน choice นะ มันจะไม่ได้เหมือน choice เป๊ะๆ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องไปเลือกเอาว่าช่วงปิดเริ่มจาก 2 ถึง 4 เนี่ยอยู่ใน choice ไหนนะครับ ซึ่งพอเราไปดูใน choice เนี่ยปรากฏว่ามันอยู่ใน choice ที่ 5 นะครับ นั่นก็คือถ้าเขียนเส้นจำนวนเนี่ยอันนี้ 1 อันนี้ 5 แต่ว่า 2 ถึง 4 มันคือตรงนี้นะฮะ2ถึง 4 อยู่ตรงนี้ อันอื่นมันจะคล่อมซ้ายคล่อมขวานะครับ มันจะไม่ได้ครอบลงไป แต่ว่าคำว่าเป็น subset เนี่ยหมายถึงว่ามันต้องอยู่ในเซตนั้นๆ ทั้งอันเลยนะครับ ทั้งหมดคือสมาชิกทุกตัวต้องอยู่ในนั้น ถึงจะเรียกว่า subset ได้ โอเคนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความรู้เรื่องของอสมการเรื่องของการเปรียบเทียบฟังก์ชัน exponential เพิ่มหรือลดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วครูก๊อบทำคลิปเอาไว้อยู่บน YouTube อยู่แล้ว น้องๆเข้าไปค้นดูที่ช่องครูก๊อบได้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องอสมการ exponential นะครับ ก็ลองทบทวนทำความเข้าใจนะเรื่องนี้มันเป็นโจทย์ที่ออกบ่อย เจอหลายครั้งแล้ว ทั้งใน pat1 ทั้งใน 9 สามัญเจอหลายครั้งแล้ว น้องๆควรจะฝึกอันนี้ไว้นะครับ อาจจะมีการพลิกแพลงในปีถัดไปอาจจะออกเป็นอะไร2กำลัง x อาจจะเป็น2กำลังลบ x แต่ลักษณะการคิดจะคล้ายๆกัน โอเคไหมฮะ พอได้ไหมนะ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เอามาเฉลยให้น้องๆดูแล้วก็ต้องฝึกทำด้วยนะครับสำหรับเด็กที่กำลังเตรียมตัวสอบแอดมิชชั่นนะโอเคนะครับ ข้อ 6 นี้ยังไม่มีอะไรยังเนื้อหาเหมือนเดิม ข้อ 7 นี่น่าสนใจมากนะครับสำหรับข้อ 6 ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปว่ามันคือเรื่องของอสมการฟังก์ชัน exponential นะฮะเอาล่ะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คงจบไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ